สวัสดีครับปากินปลาแอลครับผมวันนี้ตื่นแต่เช้ากันนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปแอลกันวันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีครับผมเปิ้นมาอ่า
ผู้ใหญ่ใจดี
เปิ้นมาเลี้ยงเออเปิ้นจะมา
ผู้ใหญ่ใจดีโซเขาก็
<laughs> เปิ้นจะมาเลี้ยงเฮาเลี้ยงขอบอกขอบใจอย่างก็ฮู้เปิ้นนะแล้วแต่เปิ้นเนาะจะได้เฮาปากันไว้พอกันนะครับโอเคครับผม ปาเดินกันเลยครับ หาร้านก่อนครับ ร้านนี้อยู่บนห้างครับห้างสรรพสินค้าครับผม รู้สึกผมจะเคยมาประมาณครั้งหรือสองครั้งนะครับ อาหารก็โอเคอยู่ครับ กินล้ำอยู่ครับ เจอแล้วครับ คงจะเป็นร้านนี้นะครับผม บรรยากาศโอเคก็ครับน่านั่งก็ครับ ไปเข้าไปเลยครับผม พาชมบรรยากาศร้านครับผม มาจัดการล้างครับ ฝากตัวครับ ที่นี่ก่อนเพื่อจะกินเพื่อล้างถ้วยล้างจานก่อนนะครับก็จะมีน้ำร้อนให้เขาลวก ลวกช้อนลวกถ้วยลวกจานครับ เป็นพิธีของเพื่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาของอุ้ยเหรอ มาค้อนที่เปิ้ลมด
ใช่
อันนี้ของอุ้ย
ก็แยกกันคนละอันกะ
ผมเป็นได้แล้วเรียบร้อยแล้ว
อันนี้มันคีบ
ใช่
ตะเกียบกลาง
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ตะเกียบส่วนตัว
อ๋อเหรอมันมีส่วนตัวด้วยใช่ไหม
สรุปอันไหนอันไหนส่วนตัววะเนี่ย อันไหนตะเกียบกลางวะ บางรายเนี่ยอย่าคิดหลายเรื่องโอ้โห บางรายคิดหมดโอ้ เดี๋ยวจะไปอยู่เมืองไทย
ตอนนี้คือผู้ใหญ่ใจดีครับที่พามากินครับผมสปอนเซอร์เราครับ
อุ้ยอามครับอุ้ยอาม อุ้ยอามกับน้องบับ บับครับผม
มาลุยกันเลยครับ ก่อนที่อย่างอื่นจะมาครับลุยกันก่อน อ่านี้คือ อะไรนะ
ห้าเฉิงห้าเฉิง
อ่าห้าเชิงเหรออันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นห้องว่าจาเหลือง จาเหลืองใช่ไหม
หวันเฉิงอันนี้
ฮะ
หวันเฉิงไม่ใช่เหรอ
จาจาเหลืองใช่ไหม
ใจไง
จา
หวานเลย
ไม่ใช่เหรอ <laughs> ผมผมรู้เหมือนกันเนาะ ห้องมาจ้าอู้มาจ้าไปห้องกินก็อู้กินครับ มากินกันครับผม
กินแล้วมันล้ำไหมเนาะ กินแล้วมันล้ำก็พอละ
อืม
อืมหมดแล้วเหรอ เอาเลยอันนี้เป็นห้องหงเจ๋าปลายคอดฟางใช่ไหม
อ่ามีกระดูกหมู
อ่า มีกระดูกหมูมีตีนไก่อะครับผม อ่ารสชาติครับอร่อยครับ
กินกับซีอิ๊วญี่ปุ่นนี่
อืม อืม รสชาติดีครับ ถ้าพี่น้องมาก็เรามาสั่งกินกันดูครับก็ท้องอะไรหงเต๋าผัดข้าวฟาง มาเลยครับ มาครับเป็นห้องอย่างซาลาเปา ลองชิมดูครับ
ไหลว่องเปล่า
ไหลหว่องเปาครับ หน้าตาน่ากินครับ เออครับ อิ่มนะครับตอนนี้ครับ เยอะแยะไปหมดครับ เรียบร้อยแล้วครับผมหมดละหมดลึงแล้วครับ จ่ายตังค์กันได้แล้วครับ
หน้าเข้าเจ็ดโมง
บินที่จะต้องไปจ่ายกันครับ
เลิกงานห้าทุ่มสอง
ก็ จ่ายตังค์ครับไม่รู้เท่าไหร่
เท่าไหร่บินเมื่อกี้
ยังไม่รู้เลยว่าเท่าไหร่
มันรวมยอดไปแล้วนี่
ก็บอกแป้งครับผมร้อยกว่าบาทเองครับผม โอเคก้อยทราย อ่ากลับได้กันแล้วครับโอเคก้อยทราย กลับกันได้แล้วครับผม อิ่มแล้วครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ ที่พามาเลี้ยง นักกว่านี้ก็กินหมดนะครับ ครับผมอ๋ออิ่มหนำสำราญกันแล้วครับผมอ๋อต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับสองคนที่ปามาเลี้ยงนะครับผมอิ่มแน่นเลยครับไม่ได้กินอย่างนักกินน้อยๆก็อิ่มแล้วครับสำหรับผมนะครับ ก็โอเคคลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้กันนะครับเอาไว้เจอกันมาหน้านะครับถูกอกถูกใจก็คอมเมนต์กันใต้คลิปนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับ